So whatever you play, pay with Razer Gold.
โอ้ยปืนออกแล้วแปลว่าผมจบแล้วเนี่ย ผมไม่ต้องสุ่มต่อแล้วนะ สวัสดีครับก็มาอยู่กับผมอีกครั้งนะกับช่อง KappaBoi และอันนี้ก็คือระหว่างก่อนที่จะแข่งวันที่ 27 นี้นะครับ ที่น่าจะได้ลงหลังจากที่แข่งเสร็จแล้วนะ วันที่ 27 นี้ผมก็มีแข่งกับรายการของ PUBG นะฮะซึ่งก็จะมีอินฟลูเอนเซอร์มากมายมาร่วมสนุกกันและรวมถึงผมด้วย และนักแข่งอีกหลาย ๆ ท่านเลยนะฮะ และบอกเลยว่าวันนี้น่าจะดึงเอาเรื่องนะครับ เพราะว่าก็มีมากถึง 24 ทีมด้วยกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะวันนี้นะฮะหลัก ๆ เลยก็จะเป็นทางด้านของ SKS กระบอกใหม่ที่เป็นปืนอัปเกรดนะครับ ที่ผมก็เคยได้ spoil ไปแล้วนะ และเป็นปืนที่สวยมากๆด้วยสำหรับเลเวล5นะครับ สวยแบบสวยจริงๆ เข้ากับธีมมากๆ ถามว่าอัพไหม น่าจะไม่ แต่สวยจริงนะ คือสวยมากอะเขาท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยคือสวยจริง ๆ และเหมือนเดิมเหมือนเคยนะฮะ อย่างน้อยอยากได้สัก กระบอกนะครับ และแน่นอนในกล่องนี้ก็จะมีทางด้านของเซตแคคตัสด้วยนะฮะ หรือเจ้าต้นกระบองเพชรนะฮะ บอกเลยว่าน่ารักมากๆ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรือชุดก็ตาม และชุด Bunny Girl ผมมีแล้วนะ เพราะฉะนั้นที่เล็งๆไว้นะครับ ก็จะเป็นแถวบนแล้วก็กระเป๋านั่นเอง และไหนๆก็ไหนๆละสุ่มเลยละกัน ได้เริ่มมาออกเลยก็ได้ จะได้จบๆแล้วจะได้ไปแข่งอย่างสบายใจจริงๆจริงๆนะ อือฮึอือฮึอ่ะยังไม่ออกไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อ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  อันนี้เพิ่งจะ รอบที่2แต่มันก็เหมือนเดิมนะครับ ทุกๆ5รอบก็มีโอกาสที่เราจะได้สุ่มรับ1ใน3การันตีเนาะ ก็ค่อยว่ากันอีกทีว่าจะได้อะไรแต่ ยังไม่เห็นวี่แววของของชมพูเลยแม้แต่นิดเดียว skip เลยได้ไหม โอเค ได้ดี ได้ดีได้ดี รอบที่4แล้วนะ <laughs> ถามจริง รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย โอ้ยปืนออกแล้วแปลว่าผมจบแล้วเนี่ย ผมไม่ต้องสุ่มต่อแล้วนะผมไม่จำเป็นจะต้องสุ่มต่อแล้วคือมันจบแล้วสำหรับผม เพราะว่าโอ้โหแม่งนี้นึกว่าจะได้แบบอะไรสักอย่าง และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่า100กว่าเกม นอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตาม ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ 7-Eleven หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางเพจเองก็ปลอดภัยแน่นอนหายห่วง เพราะทางร้านเองก็ใช้เพียงแค่ UID กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับก็อย่าลืมแอด Line @richmanshop ไปด้วยนะครับ อย่าลืมแอดด้วยนะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แต่แถมเลยกันแถมเลยกันแถมเลยกัน แถมเลยกัน อีกสัก5รอบก็ได้ อยากได้ชุดหรอกไม่ใช่อะไรหรอก ที่เหลือผมจะ skip เลยแล้วกัน skip ไม่ work skip ไม่ work อีก2รอบใช่ไหม skip ก็ไม่ work skip ก็ไม่ work พอเหอะ แล้วก็โอ้โห แล้วแม่งมาต่ออีกโอ้ อะไรของผมวะเนี่ย มาปลอบใจตัวเองสักหน่อยกับการสุ่มชุดน้ำแข็ง ให้ตายเลยแม่งเอ้ยโคตรพลาดเลยพลาดมาก วันนี้หอมปากหอมคอไปสัก10,000 UC ได้ อีกสัก 2-3 รอบแล้วกัน4รอบแล้วกันแถม เซ็งมากเลย เซ็งแบบเซ็งจัดเลย เซ็ง skip อู้ น่าสนใจ skip อู้ แต่ก็ยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการอ่ะรอบสุดท้ายนะฮะรอบสุดท้ายละหลังจากนั้นก็เดี๋ยวเก็บดวงไว้วันอื่นบ้างนี่เลย ช่วงนี้จะใช้เยอะมากมายอย่างนี้ไม่ได้นะเทรู้ต้องประหยัดบ้างเนาะ กระเป๋าอะถ้าจำไม่ผิดคือได้เยอะมากแล้วได้เยอะกว่าของแดงที่เป็นส่วนหัวอีก ใช่แต่ไม่แน่ใจนะว่าส่วนตัวมันได้ซ้ำแล้วได้กี่ชิ้นนะ แต่อันนี้ก็อยากได้เหมือนกันเหรียญทอง แต่ชุดแดงมาก็ได้นะไม่ติดเหมือนกันนะ จริงๆนะ รอบสุดท้ายเราจะกดแบบไม่ skip นะฮะผมอยากดูเฉยๆแหละไม่ใช่อะไรหรอกมันนานดิ นานนาน เลื่อนช้ามากเอ้ยเหรียญทองโอเคนะผมต้องการเยอะ ต้องใช้เยอะมากในการอัปเกรดอะเหรียญทองเนี่ย อือฮึ กรอบรูปก็ได้ของซ้ำ ได้เป็น เฮ้ชุดเหรอเฮ้ยเราสุดท้ายออกชุดเฉย <laughs> ไม่กด skip มันก็ออกมาดีเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อกี้เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ ได้ว่ะ ตกใจหมดเลยออกชุดเฉย แต่ชุดซ้ำเท่ากับ กี่เหรียญหรือว่ามันกลายเป็นเหรียญเงินอันนี้ผมจำไม่ได้ ว่ามันกลายเป็นเหรียญเล็กหรือเหรียญเงิน ฮ่า อ๋อ มันกลายเป็นเหรียญเล็ก2ชิ้นโคตรกระจอกเลย เฮ้ยตีกลมๆมันก็เท่ากับเท่าไหร่160เหรียญมันก็โอเคครับก็โอเคแต่แบบถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กำลังใจให้ผมด้วยนะฮะหลายครั้งละเจอกันใหม่ครับ โอ้แต่เหมือนในร้านค้ามีอะไรให้ซื้อด้วยนี่อันนี้มันใช้แค่เหรียญเดียวนี่เหรียญฟ้าอันนี้มันได้ฟรีนะผมจำไม่ผิด แลกกับค้าไม่ถาวรโอเคอย่าไปซื้อนะฮะ